สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มารับชมกันเช่นเคย กับซีรีส์เรื่องร้านคาแรคเตอร์เดลิเวอรี่ก็มาถึงตอนจบกันแล้วนะคะ วันต่อมานางเอกกับพระเอกก็มาทำงาน ทั้งคู่ก็ทำหน้าบึ้งตึงใส่กัน ไม่พูดคุยกัน คนที่บริษัทต่างก็สงสัยกันยกใหญ่ว่าทั้งคู่งอนกันเรื่องอะไร นางเอกนั้นก็ได้แต่นางซึมซึม พระเอกเรียกทุกคนมาประชุม แต่นางเอกก็ไม่ยอมเข้าร่วมประชุมด้วย ทำให้พระเอกก็น้อยใจไปใหญ่ พระเอกจึงยอมขอร้องทุกคนให้ช่วยง้อนางเอก ยอมบอกกับทุกคนในบริษัทว่าทั้งคู่นั้นแอบคบกันอยู่ ทุกคนก็ต่างออกตัวช่วยกันอย่างเต็มที่ บอกพระเอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องจีบสาวจะช่วยเอง แต่ไม่ว่าทุกคนจะพยายามขนาดไหน ก็ไม่ประสบความสำเร็จ นางเอกเธอยังคงเมินเฉย พระเอกยังได้ชวนทุกคนไปทานข้าว นางเอกก็ปฏิเสธอีกแล้ว จนหัวหน้านั้นต้องเข้ามาพูด บอกว่าอย่าเอาแต่ทำงานเลย ต้องมีเวลาเป็นของตัวเองบ้าง แล้วให้หันไปที่ประตู พระเอกก็ได้ถือช่อดอกไม้เดินเข้ามา พร้อมกับเสียงเชียร์จากทุกคน เพื่อให้นางเอกนั้นหายงอนพระเอก แต่นางเอกก็ปฏิเสธไม่ยอมรับช่อดอกไม้ บอกพระเอกให้อยู่ห่างๆจากเธอหน่อย แล้วก็เดินออกไปซะงั้น ทำให้พระเอกต้องเศร้าไป สงสารพระเอกเอามากๆ นางเอกก็กลับห้องมาก็ได้แต่นั่งเศร้าเสียใจกับปลาน้อยของเธอ ว่าเธอนั้นคงไม่ใช่คนที่พระเอกชอบแน่ๆ เขาคงจะชอบคาแรคเตอร์ที่ดูสง่ามั่นใจ ที่เธอกินคาแรคเตอร์เข้าไปแน่ๆ คิดแล้วก็ทำหน้าเซ็งๆ ทางด้านของพระเอกนั้นก็กระวนกระวายใจมากๆ ขอร้องให้ฟั่งเทียนซีมาช่วยอีกแรง ฟั่งเทียนซีก็ได้ถามกับพระเอกว่าพระเอกนั้นชอบนางเอกที่ตรงไหน รักที่ตัวตนของเธอจริงๆหรือเปล่า เขาก็ได้ตอบว่าเขาชอบนางเอกที่เล่ามุกเป๊ะๆให้ฟัง ชอบที่เธอตั้งใจทำงาน และชอบที่เธอคอยอยู่ข้างๆเขา ซึ่งมันก็ตรงกับตัวตนที่แท้จริงของนางเอก ฟังเทียนซีจึงตกลงจะช่วยพระเอก ถึงแม้ว่าจะทำร้ายจิตใจของเขาก็ตาม เพราะเขานั้นก็แอบชอบนางเอกเหมือนกัน แผนแรกที่ฟังเทียนซีแนะนำก็คือ จู่โจมแบบไม่ทันตั้งตัว โดยให้ลีลีและเทียนอิงทำเป็นเอาของไปมอบให้หุ้นส่วนบริษัท และก็หลอกให้นางเอกนั้นไปขึ้นรถกับพระเอก พระเอกก็แอบยิ้มดีใจที่แผนการขั้นแรกสำเร็จ แต่นางเอกนะสิโวยวายซะยกใหญ่ไม่อยากจะไปด้วย แล้วพระเอกก็ได้พานางเอกมาที่บ้านของเขา ปิดตานางเอกเอาไว้แล้วก็บอกว่าต่อไปนี้เวลาทั้งหมดของเขาจะมอบให้กับนางเอกคนเดียว นางเอกก็ถามว่ายังมีอะไรต้องทำอีกไหม เธอจะได้กลับไปวาดรูปแล้ว พระเอกจึงบอกว่าเขาจะขอวาดรูปเธอบ้าง พระเอกเซอร์ไพรส์นางเอกด้วยการวาดภาพ จนนางเอกเริ่มใจอ่อนลง และคิดว่าเธอจะให้โอกาสพระเอกอีกครั้ง แล้วทั้งคู่ก็ได้โผล่เข้ามากอดกันทันที พระเอกก็ได้หันกลับมากินโปรตีนบาร์จากร้านคาแรคเตอร์น้อยลง เพื่อที่จะได้มีเวลาให้นางเอกอย่างเต็มที่ ตอนนี้ความรักของทั้งคู่ก็โรแมนติกเอามากๆ ต่างคนก็ต่างมีความเข้าใจกัน เมื่อเห็นพระเอกทานโปรตีนบาร์แทนข้าวนางเอกก็อยากจะถามเรื่องร้านคาแรคเตอร์ แต่ก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี พยายามหาสิ่งที่พระเอกซ่อนไว้ พยายามปีนชั้นหนังสือจนพระเอกจับได้ พระเอกเลยตัดสินใจทิ้งมันไปเพื่อนางเอก นางเอกก็เห็นทุกอย่างได้แต่คิดว่าเขากินโปรตีนบาร์ก็เพื่องานของเขา แต่เธอกินเพื่อเสริมสร้างบุคลิกของตนเอง พระเอกจะชอบเธอที่เป็นแบบไหนกันนะ ต่อมาบริษัทของพระเอกก็เกิดปัญหาอย่างหนัก มีการยกเลิกสัญญาทำให้พระเอกเครียดหนัก จนเกือบจะล้มละลายไม่เหลืออะไรแล้ว นางเอกก็คิดหาวิธีจะช่วยพระเอกด้วยความเป็นห่วงแต่เธอก็ยังอยากรู้ ด้วยว่าพระเอกนั้นคิดยังไงกับเธอกันแน่ ชอบเธอที่ตรงไหน เธอเลยตัดสินใจสั่งอาหารจากร้านคาแรคเตอร์มาอีกครั้ง และคิดว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ครั้งนี้เธอจะสั่งอาหารเพื่อหยั่งรู้ใจคน เพื่ออ่านใจของพระเอก เธอได้ยินความคิดของทุกคนในบริษัท ทุกสิ่งที่ทุกคนคิด นางเอกได้เห็นพระเอก ซึ่งตอนนี้เขานั้นกำลังคิดมากเรื่องงาน เขามีความคิดเรื่องการกินโปรตีนบาร์ด้วย กินน้อยก็จะทำให้งานเสีย มีทางเดียวคือต้องกลับมากินเหมือนเดิม แต่อีกความคิดของพระเอกมันก็สวนทางกัน เขาไม่อยากกลับไปกินมันอีกแล้ว เขาต้องการทำทุกอย่างให้สำเร็จด้วยตนเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาโปรตีนบาร์อีกแล้ว นางเอกก็ได้รู้ความจริงทั้งหมด เธอดีใจมากที่พระเอกนั้นเลือกที่จะสู้ด้วยตนเอง เธอเดินเข้าไปหาพระเอก ยิ้มให้และเข้าไปจับมือพร้อมกับจูบพระเอกเบาๆ ทั้งคู่ก็ได้จูบกัน ตอนนี้นางเอกก็รู้ใจของตัวเองมากขึ้น เธอก็ยิ่งตกหลุมรักพระเอกมากขึ้นไปอีก พระเอกก็ตั้งใจทำงานมากขึ้น พยายามด้วยตนเองถึงแม้มันจะยาก แต่ก็มีนางเอกคอยอยู่ข้างๆเสมอ นางเอกก็ขอร้องให้ทุกคนหันมาร่วมมือกัน เพื่อช่วยบริษัทของพระเอกให้ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้ ทุกคนก็ต่างช่วยกันอย่างเต็มที่ เมื่อรู้ว่าพระเอกไม่เหลืออะไรแล้ว เอางานไปเสนอลูกค้าก็เหมือนจะถูกปฏิเสธ ทำให้พระเอกท้อ ได้แต่นั่งอมทุกข์ร้องไห้อยู่คนเดียว นางเอกก็ได้เข้าไปกอดปลอบใจในวันที่ท้อแท้ ที่สุดก็ยังมีนางเอกอยู่เคียงข้าง มันช่างเป็นกอดที่อบอุ่นมากจริงๆ ด้วยความเศร้าก็ยังแอบหวานอยู่นะ แล้วทั้งคู่ก็ได้กลับมาบ้านด้วยกัน นั่งกินอาหารด้วยกัน พระเอกก็จ้องมองหน้านางเอก แล้วก็คิดชั่งใจอยู่นานว่าเขาจะสารภาพกับนางเอกเรื่องกินโปรตีนบาร์ บอกนางเอกว่าก่อนหน้านี้กินอะไรไม่ได้ เพราะกินแต่โปรตีน จากร้านคาแรคเตอร์เข้าไป และก็ให้นางเอกดูแอปพลิเคชันของทางร้าน แต่แล้วแอปพลิเคชันนั้นก็ได้หายไปแล้ว มันหายไปนางเอกจึงลองสารภาพความจริงดูบ้าง ว่าเธอก็กินอาหารจากร้านคาแรคเตอร์เหมือนกัน แล้วแอปพลิเคชันนั้นก็หายไปเช่นเดียวกัน เพียงแค่เรายอมพูดความจริง แค่มีความมั่นใจกล้าเผชิญหน้า ข้อมูลของพระเอกกับนางเอกก็ถูกลบหายไปจากร้านคาแรคเตอร์ เช้ามาพระเอกกับนางเอกก็ตื่นนอนมาพร้อมกัน ทั้งคู่ก็นอนกอดกัน ครั้งนี้ทั้งคู่ไม่ต้องกังวลอีกแล้ว ว่าต่างฝ่ายจะชอบบุคลิกแบบไหน แค่มีความเชื่อใจก็มีความสุขแล้ว ทั้งคู่จับมือกันเข้ามาในบริษัท พร้อมช่วยกันฝันฝ่าอุปสรรคครั้งนี้ไปด้วยกัน เปลี่ยนโฉมการทำงานสมัย ไอเดียของพระเอกก็ดีมากๆ จนทำให้บริษัทกลับมาฟื้นตัวได้อีกครั้ง โดยมีฟั่งเทียนซีและทุกๆคนคอยช่วยกัน จนได้รับผลตอบรับอย่างดี พระเอกและนางเอกก็โผล่เข้ากอดกันด้วยความดีใจ ทุกอย่างสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ส่วนอีกด้านหนึ่งก็มีคิง ผู้ที่เป็นเจ้าของร้านคาแรคเตอร์ เขาก็เป็นนักวิจัยเทคโนโลยีอาหารด้านมืด โดยจะเลือกคนที่มีจุดอ่อนมาทำการทดลอง พระเอกและนางเอกคือผู้ที่ถูกเลือก แต่การทดลองครั้งนี้ถือว่าล้มเหลว เพราะเขาไม่สามารถควบคุมจิตใจพระเอกกับนางเอกได้อีกต่อไป ส่วนพระเอกและนางเอกก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เป็นความรักที่ลงตัว แค่ทั้งคู่มีความเชื่อใจ เชื่อมั่น และกล้าเผชิญหน้ากับความจริง คอยอยู่เคียงข้างกันยามมีปัญหา ก็ทำให้ชีวิตมีความสุข และสมบูรณ์แบบในแบบของตัวมันเอง แล้วเรื่องราวก็จบลงอย่าง happy ending ค่ะ แล้วทุกคนล่ะคะ เชื่อมั่นและกล้าเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วหรือยัง แอดเชื่อว่าไม่มีสิ่งไหนดีไปกว่าการที่เรามีความเชื่อมั่นในตนเอง ทำในสิ่งที่ถูกต้อง แค่นี้ชีวิตก็มีความสุขแล้วค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ